สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแชร์แนวทางการสอบกองทุนนะครับด้วยท่าเทรดง่ายๆนะครับที่มีอัตราชนะสูงนะครับถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยปัจจุบันเนี่ยนะครับผมก็เทรดนะครับ prop firm อยู่หลายกองนะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับของกอง Funded Next นะครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีการใช้แผนเทรดนะครับแล้วก็ใช้ความเสี่ยงยังไงกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือในส่วนของการสอบกองทุนนะครับของ Funded Next นะครับเขาก็จะแบ่งเป็นสองเฟสนะครับเฟสหนึ่งนะครับก็ต้องการกำไรอยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เฟสที่สองนะครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับก็คือเขาต้องการกำไรอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นอัตรากำไรที่ไม่ได้สูงนะครับสามารถสอบผ่านได้ง่ายๆนะครับโดยในการเทรดของ Funded Next นะครับผมก็จะเป็นการเน้นนะครับใช้ท่าเทรดนะครับที่มีอัตราการชนะสูงนะครับใช้ average R ไม่สูงนะครับตั้งแต่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับถึง สอง นะครับโดยประมาณแล้วก็นะครับความเสี่ยงที่ใช้นะครับจะใช้ความเสี่ยงนะครับตั้งแต่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยในเฟสที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็จะใช้ความเสี่ยงเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเขาต้องการอัตรากำไรที่ค่อนข้างสูงเนาะถ้าเกิดเราใช้ความเสี่ยงที่ต่ำเกินไปนะครับมันทำให้ใช้เวลาในการสอบนานเกินนะครับอันนี้ก็ผมใช้ความเสี่ยงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเห็นว่ามีออเดอร์ที่แพ้นะครับหนึ่งออเดอร์นะครับแล้วก็นอกนั้นนะครับก็จะเป็นเวลาการรอมากกว่านะครับแล้วก็จะมีออเดอร์ที่ชนะนะครับมี หนึ่ง สอง สาม ก็คือสามออเดอร์นะครับอันนี้ก็จะชนะนะครับไปทั้งหมดสามนะครับแพ้หนึ่งก็ win rate ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วนของเฟสที่สองนะครับจะเห็นว่าผมไม่ได้สอบต่อเนื่องทันทีนะครับก็มีการทิ้งระยะเวลานะครับเพราะว่าหลังจากที่เรานะครับเกิด consecutive win นะครับหรือว่ามีการชนะต่อเนื่องมันมีโอกาสที่เราเทรดต่อแล้วเราจะเจอ loss ต่อทันทีเพราะฉะนั้นผมก็จะเว้นช่วงนะครับโดยมาสอบอีกทีนะครับก็คือช่วงประมาณต้นเดือนนะครับกุมภาเนาะอันนี้นะครับก็จะสังเกตว่านะครับมีออเดอร์ที่ชนะนะครับหนึ่ง สอง แล้วก็สาม สามออเดอร์นะครับก็มีออเดอร์ที่แพ้นะครับก็มีหนึ่ง หนึ่งออเดอร์นะครับตรงนี้นะครับก็ถือว่านะครับอัตราชนะค่อนข้างสูงนะครับเหมือนเหมือนกันกับเฟสที่หนึ่งนะครับส่วนในคลิปนี้นะครับก็จะมาให้ดูแผนเทรดนะครับในส่วนของเฟสหนึ่งกันก่อนนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับในส่วนของเซตแรกนะครับก็เป็นการเทรด จี ยู นะครับเมื่อวันที่ประมาณวันที่ สิบสาม ธันวานะครับก็คือวันนั้นเนี่ยนะครับในช่วงที่ลอนดอนเปิดนะครับเกิด price action นะครับฝั่ง bearish นะครับเป็นแท่ง imbalance ค่อนข้างใหญ่นะครับในเงื่อนไขตัวแรกอ่ะผมก็จะเขียนตรงนี้นะครับว่าเป็น ไอ เอ็ม บี นะครับหรือว่า imbalance หมายถึงแท่งนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับเกิด imbalance นะครับในฝั่ง bearish นะครับสองนะครับเกิด เอ ฟ วี จี นะครับ เอ ฟ วี จี ก็คือ gap ของราคานะครับตั้งแต่แท่งปลายไส้นะครับแท่งที่หนึ่งนะครับถึงแท่งที่สามตรงนี้นะครับมี เอ ฟ วี จี เป็น gap ตรงนี้นะครับซึ่งน่าจะช่วยบล็อกราคาได้นะครับผมก็เลยวางแผนเข้าเทรดวันนั้นนะครับโดยจุดเทรดนะครับผมจะวัดสัดส่วน Fibo นะครับจาก high ตรงนี้นะครับแท่งที่หนึ่งลงมาถึงแท่งล่างนะครับส่วนจุดเทรดก็รอให้ราคานะครับย่อเข้ามาในพื้นที่ประมาณ หกร้อยสิบแปด ถึง เเจ็ดแปดหก นะครับด้วยการใช้ Fibonacci Retracement นะครับในการเข้าเทรด ส่วนจุด stop loss นะครับก็วางไว้ข้างบนตรงนี้นะครับแล้วก็ entry นะครับปกติเลยนะครับแล้วก็ sell ลงไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นไม้ที่หนึ่งนะครับแล้วก็ปรากฏว่านะครับออเดอร์แรกนะครับก็ stop loss ไปนะครับเล็กน้อยนะครับก่อนที่ราคานะครับจะวิ่งกลับลงไปตามเทรนนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับเซตที่ หนึ่ง โอเค อันนี้นะครับผมใช้ความเสี่ยงนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ก็จะ loss ไปก่อนเนาะโอเคครับสำหรับท่าที่สองนะครับก็คือเป็นการเทรดนะครับในวันที่ สิบเจ็ดธันวานะครับกับคู่ จี เจ นะครับโดยคู่ จี เจ เนี่ยนะครับก็จะเป็นการเทรดด้วย time frame ชุดใหญ่หน่อยนะครับก็คือเป็นการใช้ price action นะครับว่า imbalance นะครับใน time frame หก ชั่วโมงนะครับแล้วก็ เอฟ วี จี หก ชั่วโมงนะครับบวกกับตัวที่สามนะครับนั่นก็คือ round number นะครับใน time frame หก ชั่วโมงเนี่ยนะครับไปดูนะครับอันนี้ก็คือ time frame หก ชั่วโมงในในตอนนั้นนะครับมันก็จะมีแท่ง price action แบบนี้นะครับเป็นแท่งแรงๆขึ้นไปนะครับแล้วก็มี เอฟ วี จี นะครับหก ชั่วโมงนะครับตรงนี้ทีนี้นะครับก็เทรดง่ายๆนะครับผมก็ใช้ เอฟ วี จี ตรงนี้นะครับที่กว้างๆนี่นะครับในการเทรดโดยนะครับวิธีเทรดก็ง่ายๆนะครับขยายเข้าไปดูนะครับใน time frame สิบห้า นาทีนะครับเราก็ใช้กึ่งกลางของ เอฟ วี จี หก ชั่วโมงนี่แหละนะครับในการเทรดส่วน เอส แอล นะครับก็หลบอยู่หลัง เอฟ วี จี นิดนึงนะครับกรณีที่เราเทรดตามเทรนนะครับแล้ว เอฟ วี จี มันกว้างๆอย่างเงี้ยนะครับส่วนมากแล้วเวลามันย่อมันมักจะเจาะผ่าน เอฟ วี จี ค่อนข้างยากนะครับนะครับก็เข้าเทรดก่อนกึ่งกลางของ เอฟ วี จี นิดนึง เอส แอล หลังตรงนี้นะครับส่วนจุดยืนยันนะครับเสริมนั่นก็คือใน เอฟ วี จี ตรงนี้นะครับมีสิ่งที่เรียกว่า round number นะครับหรือว่าตัวเลขกลมๆ ผมก็เข้านะครับก่อน round number หนึ่งเก้าห้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เล็กน้อยนะครับแบบนี้ส่วน take profit นะครับก็ไม่ได้ take profit ไกลนะครับประมาณ หนึ่ง อาร์ อาร์ นะครับ take profit ก่อนถึง round number นะครับตัวบนเล็กน้อยนะครับ อันนี้นะครับก็เข้าเทรดนะครับแล้วก็ถือไปนิดนึงนะครับเป็นการเทรดสั้นนะครับจริงๆการเทรด จี เจ เนี่ยนะครับสามารถถือแบบ swing trade ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเน้น win rate นะครับก็เข้าเทรดที่ round number นี้นะครับแล้วก็ไป take profit ที่ round นี้ก็ได้นะครับมันก็จะใกล้ๆนะครับโดย round number นะครับที่มีนัยยะนะครับสำหรับ จี เจ นะครับก็เป็นระยะนะครับที่ห่างกันนะครับในทุกๆ ห้าร้อย จุดนะครับตรงนี้สำหรับ จี เจ นะครับส่วนพวกสกุลเงินอย่าง อี ยู เอ ยู เนี่ยนะครับก็จะเป็นระยะอื่นนะครับระยะ ห้าร้อย จุดจะใช้ไม่ค่อยได้เหมือนกับ จี เจ นะครับอันเนี้ยนะครับผมก็ใช้ความเสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ชนะไปนะครับแต่ว่า อาร์ อาร์ ก็ไม่เยอะนะครับประมาณ หนึ่ง อาร์ อาร์ นะครับโอเคครับสำหรับออเดอร์ที่สามนะครับก็เป็นออเดอร์ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวานะครับเป็นคู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับเป็นการเทรดสั้นเนาะอย่างแรกเลยนะครับก็คือเราต้องการแท่ง imbalance นะครับหรือ price action ใน time frame สามสิบ นาทีนะครับตอนนั้นก็เกิด price action นะครับ time frame สามสิบ นาทีนะครับในตอนที่ตลาดลอนดอนเปิดนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็พอเกิด price action นะครับในฝั่งตามเทรนนะครับผมก็ขยายดูนะครับใน time frame หนึ่ง นาทีแน่นอนนะครับมีการเบรกรุนแรงแบบนี้นะครับผมก็ทำเหมือนเดิมนะครับก็คือกาง Fibonacci นะครับแบบนี้จากล่างขึ้นบนนะครับจุดเทรดเราก็จะอยู่นะครับตั้งแต่ช่วง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ถึง ศู ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก นะครับ แต่ว่าสังเกตว่าออเดอร์นี้นะครับผมวางจุดเทรดค่อนข้างลึกนะครับ มาวางที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก พอดีนะครับทำไมถึงมีการวางออเดอร์ลึกในกรณีนี้นะครับ ก็คือผมใช้สิ่งที่เรียกว่า volume profile นะครับหรือว่า indicator volume profile แบบ fixed range นะครับก็เราจะดูรูปแบบการกระจายตัวของ volume นะครับจากล่างตรงนี้นะครับขึ้นมาข้างบนนะครับก็คือพูดง่ายๆนะครับเป็นการดูการกระจายตัวของ volume ในกรอบพื้นที่ที่เราสนใจนั่นเองนะครับปรากฏว่าจุดนี้นะครับเส้นสีแดงนะครับหรือจุดที่เรียกว่า พี โอ ซี นะครับ point of control เนี่ยนะครับมันอยู่ค่อนข้างต่ำนะครับแสดงว่า volume นะครับกองอยู่ฝั่งด้านล่างค่อนข้างเยอะเวลาเจออย่างนี้นะครับก็ให้วางจุดเทรดนะครับเข้ามาใกล้ๆจุด พี โอ ซี ได้เลย แล้วก็ส่วน stop loss นะครับก็จะต้องเผื่อนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดราคาเจาะลงมาลึกเนี่ยมันมีโอกาสโดน stop hunt นะครับแล้วก็ไม่ได้ตั้ง ที พี ไกลนะครับประมาณ หนึ่งจุดห้า อาร์ อาร์ นะครับแล้วก็ limit order นะครับตรงนี้การเทรดสั้นนะครับของ อี ยู ก็จะเน้นเทรดในช่วงตลาดลอนดอนนะครับแล้วก็ปล่อยนะครับให้มันจบออเดอร์ไปเลยนะครับก็ ที พี นะครับไม่มีปัญหานะครับสำหรับ หนึ่งจุดห้า อาร์ อาร์ นะครับทีนี้เราไปดูนะครับกรณีถ้าเกิดเราถือออเดอร์เนี่ยนะครับมันจะวิ่งไปได้ไกลขนาดไหนนะครับสำหรับการเทรดด้วย time frame ชุดเล็กจริงๆอ่ะมันสามารถวิ่งไปได้ไกลนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเน้น win rate ก็เก็บประมาณไม่เกินสัก หนึ่งจุดห้า ก็ค่อนข้างง่ายนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมถ้าเกิดเราถือต่อนะครับไปจนกว่านิวยอร์กจะเปิดก็จะสามารถ run ได้อย่างน้อยก็ประมาณสัก สามถึงห้า นะครับแต่ว่าเราก็ไม่สนเนาะเราก็เก็บตามแผนเรานะครับโอเคครับสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับที่ใช้เทรดนะครับก็คือเหมือนเดิมนะครับก็คือในตอนที่ตลาดลอนดอนเปิดนะครับในวันที่ สอง มกรานะครับผมก็เริ่มเทรดเลยนะครับตลาดเปิดนะครับก็เกิด price action นะหรือว่า imbalance ใน time frame สามสิบ นาทีเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดไปดู สามสิบ นาทีเห็นไหมตอนตลาดเปิดนะครับก็คือเกิดการกระชากลงนะครับฝั่งตามเทรนนะครับแล้วก็สิ่งที่ทำนะครับก็คือขยายเข้ามาดูนะครับใน low time frame แล้วก็กาง Fibonacci นะครับจากบนลงล่างเหมือนเดิมนะครับต่อมานะครับจุดเทรดเล่านะครับก็คืออยู่ในช่วงประมาณ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ถึง เจ็ดแปดหก นี่แหละ stop loss ก็วางไว้ high บนสุดนะครับแล้วก็จุด take profit นะครับก็วางไว้ประมาณ หนึ่งจุดสาม อาร์ เพราะว่านัดสุดท้ายนะครับก็คือผมต้องการกำไรอีกไม่เยอะเนาะก็เลยเก็บ อาร์ สั้นๆนะครับทีนี้ทำไมออเดอร์นี้นะครับถึงวางลึกเข้าใกล้ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก ก็เหมือนเดิมนะครับใช้ volume profile เข้าช่วยนะครับเพื่อดูว่า range ราคานะครับในช่วงที่เราสนใจเนี่ยนะครับมีการกระจาย volume ยังไงปรากฏว่า volume อยู่สูงนะครับจุด พี โอ ซี point of control จุดที่มี volume สูงสุดเนี่ยนะครับอยู่หลัง ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก อย่างนี้ เวลาเจออย่างนี้นะครับเราก็สามารถเข้าเทรดนะครับใกล้ๆ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก ได้ หรือพูดง่ายๆคือรีด R ได้นั่นเองนะครับเราก็เข้าเทรดก่อน พี โอ ซี เล็กน้อยเนาะกันตกรถนะครับแล้วก็ เอส แอล นะครับที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ตรงนี้ก็ได้นะครับ Take Profit ก็ไม่ต้องไกลนะครับถ้าเน้น Win Rate ก็สักประมาณ หนึ่งจุดสาม หนึ่ง หนึ่งจุดห้า R นะครับก็สามารถที่จะ take profit ได้ง่ายนะครับแล้วก็ผมก็ปล่อยให้มันได้ของนะครับแล้วก็เกี่ยวไปแล้วก็ take profit นะครับนะอันนี้ก็ไม่ยากนะครับเนี่ยมาดูถ้าเราเกิดเราปล่อยต่อเนี่ยนะครับการเทรดในชุด low time frame เนี่ยมันสามารถที่จะรีด R ได้นะครับเหมือนเดิมนะครับมากกว่า สามถึงห้า R นะครับอ่าเหมือนเซตเมื่อสักครู่เลยนะครับแต่ว่าการเทรดเนาะก็ไม่จำเป็นต้องไปทำ big win อย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเราดูนะครับถ้าเกิดเราถือต่อเนี่ยอย่างน้อยก็ แปด อาร์ นะครับในการเทรดสั้นตามเทรนด้วยนะครับ win rate สูงด้วยนะครับแต่ว่าเราจะต้องใจเย็นนะครับแล้วก็รอค่อนข้างเยอะเนาะโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะภาพรวมนะครับหรือว่า trade setup ทั้งหมดที่ผมใช้ในการเทรดในเฟสที่หนึ่งนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นนะครับลักษณะของ equity curve นะครับในเฟสที่หนึ่งนะครับก็จะเห็นว่าเห็นไหมก็จะมี loss ก่อนแล้วก็ win หนึ่ง สอง สาม สามนัดนะครับ win rate ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับระยะเวลาส่วนมากนะครับจะเป็นการรอสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับมีช่วงเวลาที่เทรดแค่นิดเดียวนะครับมันทำให้ performance เราอ่ะค่อนข้างสูงนะครับยิ่งเทรดเยอะนะครับโอกาสที่เราจะสอบผ่านนะครับยิ่งน้อยลงนะครับยิ่งเทรดน้อยนะครับ performance ของการเทรดอ่ะจะยิ่งดีนะครับแล้วก็ช่วยเราเนี่ยนะครับมีโอกาสเทรดผ่านได้ไวขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการสอบในเฟสที่หนึ่งเนาะสำหรับเฟสที่สองนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวไว้มาแชร์นะครับในคลิปถัดไปนะครับ